สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ สวัสดียามบ่ายครับ มาดูอาจารย์อ๊อดเปิดน้ำครับ เปิดน้ำครับมาดูว่าระดับ ระดับที่เขาเจาะไว้ลึกแค่ไหนครับ ยังอยู่กับเจ้าสมพงษ์นะครับผม เจ้าสมพงษ์ก็ยังอยู่ครับยังอยู่ ยังอยู่กับทีมงานโทษหนึ่งนะครับ อาจารย์อ๊อดเจาะดูว่า ระดับจริงๆนี่มันลึกแค่ไหนครับ โอ้นั่นไงเห็นแล้วเห็นไม้เห็นไม้โผล่แล้ว มันจะเห็นไม้โผล่แวบๆแล้วครับ ธงนี่ ลึกไม่ถึงพื้นนะครับนู่นไงไม้นั่น ไม้นั่น ระดับไม้นั่นแหละ เห็นไม้แล้ว นี่ไงระดับนี่ ระดับไม้แหละ ไม้ไม้ไม้ เห็นไม้แล้ว เห็นไม้แล้ว นั่นไม้น่ะนะ นั่นไม้ระดับมันน่ะ เออนั่นน่ะเห็นไหม เห็นหัวไม้ไหมน่ะ นั่นแหละ นั่นแหละได้อยู่ ไปได้แล้ว เห็นแล้วเห็นระดับแล้ว ได้อยู่ครับได้อยู่ เสมอน้ำนี่เลยครับ ประมาณลงจากพื้นเก่าไปประมาณเม็ดเม็ดหน่อยๆ เฮ้ยดินฝั่งนี้เหมือนเหมือนจะเปิดให้รถดำลงล่างได้แล้วเนี่ย ตรงเนี้ย ยันเสมอน้ำเลยนี่ ได้ระดับพอดีเลยครับ เมื่อวานนี่ที่เขามาดูเจ้าสมพงษ์อ่ะ เอ่อทาง คนเป็นพ่อว่าชอบอยู่จะเอาแต่พอให้ลูกดูก็ เห็นว่าสีมัน ไม่ค่อยสวยหรืออะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยเจ้าสมพงษ์ก็ยังอยู่นะครับ ยังอยู่กับโทหนึ่งต่อไปครับผม ก็ไม่เป็นไรครับผมก็ ทั้ง ทั้งเสียดาย <laughs> ใจหายแวบเหมือนกันเมื่อวานครับโอ้โห พอเจอเขาจะเอาจริงๆใจหายแวบเลย เอ๊ะจัดออดนี่ดูไปเหมือนมัน มันเปิดให้รถดำลงล่างได้นะเนี่ย ดินอย่างเงี้ยเนี่ย เหมือนจะเปิดให้รถดำลงล่างได้ไหม โอ้ เอามาหนุนล้อไว้เลย นี่ตักดินแห้งใส่ก่อนครับ ใช้สูตรใช้สูตร เพื่อไม่ให้ดินติดกระบะครับจานออส ตักดินแห้งโรยก่อน นี่ อ่าใช้วิชามารครับ <laughs> ใช้วิชามาร จ้วงฟึบ โอ้ ตักสบายมากครับ นี่ถ้าได้สองร้อยมานี่สบายเลยนี่ โอ้ดินไหม ดินงามจริงๆเลย ถ้าให้วิ่งขายนี่ผมว่าไม่พอกันหรอก ดินสวยๆแบบนี้นี่ ผมว่าโอ้โห ยังไงก็ไม่พอครับแบบนี้ ลงเที่ยวละ ร้อยเจ็ดสิบก็พอ โอ้ คนนี้เอาเยอะแยะเลยแหละ โอ้ลมแรงลมแรง อ๋อทอง นี่ โอ้โหฝุ่นในจาน เอาดินแห้งโรยข้างๆครับ ส่วนมากมันจะชอบติดข้าง ใช้วิชานี้เลย นี่ อ๋อโรยเฉพาะข้างครับสองตักแค่นั้นแหละ แน่นอนมากเลยครับ ต่อไปก็ตักดินปกติเลยครับ โอ้จานอดนี่ฉลาดมากเลยนะ เข้าใจทำไว้ จานเท่าที่ดูดินแล้วนี่เหมือนจะเปิดวิ่งข้างล่างไหนนะจาน ดินน่าจะแน่นอยู่นะ ดูอ่ะ ถ้าดูเพลินๆนี่คิดว่าเป็นลูกรังเลยนะครับ แต่จริงๆไม่ใช่ดินลูกรังครับเป็นดินเหนียวแดง สวยงามมาก ร่วนดีด้วยครับ ดินแบบนี้เหมาะกับปลูกอ้อยมากครับ ใครที่มีสวนเป็นที่นาเนี่ยเอาดินนี้ไปเทแล้วก็ปลูกอ้อยครับ สบายเลยครับ สวยแน่นอนครับ อ้อยมันจะชอบดินเหนียวอย่างนี้ครับ การตักก็ไม่ถือว่าช้าเท่าไหร่นะครับ ร้อยสี่สิบก็จะตักประมาณนี้แหละครับร้อยสี่สิบ แต่ว่าอาศัยที่ว่าบุ้งกีใหญ่หน่อยครับ โอ้ ฮึบ เมื่อกี้เติมน้ำมันให้อาจารย์ออส อาจารย์ออสบอกว่า เอ่อฮิตาชิเอ่อคันที่ เพิ่งย้ายมาน่ะ คันคันนู้นนะครับ บอกว่า เห็นอาจารย์ออสว่าตัวเดินมีปัญหาหรือเปล่า เอ๊ะแต่ผมว่ามันเอ๊ะมันไม่น่าใช่นะ รถเพิ่งซื้อเก่านอกมาได้ประมาณสี่เดือนน่ะ ตัวเดินไม่น่าจะมีปัญหาเร็วขนาดนั้นนะ เดี๋ยว เราจะขึ้นไปดูเลยครับเพื่อคลายความข้องใจ เจ้าฮิตาชิ แซด เอ็กซ์ สองร้อย อันนั้นเขาเรียกว่า แซด เอ็กซ์ ห้า ห้า จี หรือเปล่า ซื้อมาจากเก่าญี่ปุ่นครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจริงๆไหมเหมือนที่อาจารย์ออสบอกไหม เดี๋ยวไปถามดูคนขับเลย เอา เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับทุกท่าน เดี๋ยวเราจะไปดูกันไป